สวัสดีคุณผู้ชมค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ ในนามนักข่าวหนังสือพิมพ์ไทยชน และช่องสีฟ้าสีแดงสีดำดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม วันนี้นะคะก็มาทำข่าวแล้วก็ทำการแสดงนะคะ ที่งานบุญประเพณีสารทเดือนสิบของชาวใต้ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ สมาคมชาวปักษ์ใต้เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้จัดอยู่ที่วัด ศรีเรืองบุญนะคะสำหรับงานวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างตามมาชมเลยค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นวันรับตายายนะคะ ของงานบุญประเพณีสารทเดือนสิบนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะมาชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ค่ะและนี่คือผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่สมาคมชาวปักษ์ใต้นะคะ ก็เรียกได้ว่า
บดินทร์เดชา
จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ กับงานวันรับตายายนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านผอ
เนื่องด้วย งานบุญประเพณีสารทเดือนสิบของชาวใต้นั่นเองค่ะ
จากโรงเรียน บดินทร์เดชา นะครับ การสอนผู้ควบคุม
โอ้โหเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ๆกันดีกว่า สวัสดีค่ะพี่จิตรค่ะ อันนี้ก็เป็นนักจิตอาสาที่ไปทุกงานเช่นกัน โอ้
สวัสดี
แรงตาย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 
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันที่วัดศรีเรืองบุญนะคะ
ค่ะกองทางนุ่งค่ะบี ปันเพื่อมั่งมีความรู้สึกปันเพื่อมั่งกับงานวันนี้
มีความรู้สึกว่าดีใจมากวันนี้เป็นวันรับ ตายายนะคะ ซึ่งท่านจะมาจากไหนก็แล้วแต่แต่ว่าลูกหลานยินดีต้อนรับแล้วก็มีความรู้สึกยินดีมากๆเลย ที่มีความรู้สึกว่าตายายได้มาแล้ววันนี้ ซึ้งใจมาก
ค่ะ นะคะ ก็เป็นวันรับตายายนั่นเอง สำหรับเป็นเนื่องในงานบุญประเพณีสารทเดือน 10 นะคะ ของเราชาวใต้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่จิตรค่ะ น่ารักนะ เดี๋ยวค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ทางช่องสีฟ้าสีแดงสีดำนะ โอเค เอาละค่ะ มาพูดคุยกับพี่ๆ นะคะ ที่มาร่วมงานวันนี้ นี่พี่ก้อยค่ะ แล้วก็พี่ๆ นี่นะคะ มากมาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็พบกันแล้วนะคะ กับพี่สาวคนสวยของเรานะคะ มีความรู้สึกว่าวันนี้มีความรู้สึกพันพรือมั่งที่ได้มาร่วมงาน
อิ่มบุญ อิ่มอกอิ่มใจค่ะ ที่ได้มาร่วมงานงานสารทเดือน 10 ค่ะ ที่วัดศรีเรืองบุญค่ะ ขอเชิญชวนมากันได้เยอะๆ นะคะ มาทำบุญร่วมกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่ เราพบคนสวยๆ ไม่ได้ เราต้องมาสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวแหลงใต้กันเลยค่ะ กล้องอยู่ทางนู้นค่ะพี่สาวจ๋า พันพรือมั่งวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่เราเป็นคนใต้นะคะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวใต้ทั่วประเทศนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ วันที่เท่าใดนะคะน้องน้ำ
วันที่ 21
21 ถึงวันที่สมาคมปักษ์ใต้
โอ้ จัด 12 วันนะคะ
ค่ะ 12 วัน ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ค่ะ มาร่วมบุญสารทเดือน 10 ของประเพณีชาวใต้ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็มาร่วมงานกันมากๆ นะคะ วันนี้ขอทำคลิปเป็นภาษาใต้นะ เพราะวันนี้เรามางานใต้ พบคนใต้กะละกะเลเลยวันนี้นะ โอเค
สวยงามมากนะครับ ชุดนางเมืองแห่ผ้าขึ้นท่ นะครับ ยังไม่จบนะครับเป็นชุดนางเมืองแห่ผ้าขึ้นธาตุ การแห่ผ้าขึ้นธาตุขึ้นพระธาตุเมืองนครได้ทำต่อเนื่องกันมาหลายร้อยปีนะครับวันนี้โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี นนทบุรี ได้นำการแสดงชุดนางเมืองแห่ผ้าขึ้นธาตุมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับสวยงามมาก ครับ การแสดงชุดนางเมืองแห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับของโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี ณัฐจนพงศ์นะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้นะครับ เราได้ รับการสนับสนุน นะครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากโรงเรียนในอำเภอบางกรวยของเรา4โรงเรียนนะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีได้นำวงดุริยางค์นะครับมาร่วมขบวนแห่หมาก โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงหเสนี นนทบุรี ได้ นำวงดุริยางค์พร้อมทั้งนักแสดงนะครับ ชุด นางเมืองแห่ผ้า แล้วก็โรงเรียน อนุบาล บางกรวย นะครับวัดศรีประวัติครับได้ มาร่วม วงกลองยาวร่วมแห่หมากนะครับ
ธัมมาอาจาตปหิทารัมมนาธัมมาสนิทาสนสาปฏิฆาธัมมาอนิทัสนสาปฏิฆาธัมมาอนิทัสนา
เรียนเชิญที่นี่เลยครับต้นดร.เจ้าสวงอยู่พงธร จะทำพิธีโอนบุญ
ค่ะทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นพิธีที่สำคัญนะคะคุณตายายรอรับบุญเราอยู่นะคะตายายกับเทวดา ทำบุญเองไม่ได้แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจก่อนนะคะที่จะรับโอนบุญ นะ ภาษาตรงนี้แจกให้ทั่วๆไปเลยค่ะถ้ามาวันนี้นะไม่ได้โอนบุญให้ตายายแล้วเราจะเสียดายมากนะคะเพราะท่านมารอบุญเราอยู่พวกผสมลุกขึ้นมาสิคะ ค่ะค่ะช่วยกันแจกให้หมดเลยค่ะตรงนี้ข้างหลังนะคะ พวงอะไรใช่ไหม ให้พร้อมนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตเป็นสมาธิ เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวให้ตายาย เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ ท่านขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิก่อน แล้วพร้อมที่จะโอนบุญนะคะ เพราะบางคนเนี่ยญาติได้ บางคนญาติไม่ได้นะ อยู่ที่จิตของเรานะคะ หยุดคุยแล้วก็เป็นสมาธินะคะ ขอความกรุณานะคะ ตั้งนะโมพร้อมกันแล้วก็หลับตานะคะ ได้ค่ะ ถวายดอกไม้ให้ตายายแล้ว
ครับ เดี๋ยวครับ ขอพิธีถวายดอกไม้ตายายก่อนนะครับ
ถวายให้
วางเลยนะ
ระวังเลยนะคะ ตายายอยู่ที่ไหน รับดอกไม้ลูกหลานเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอธิษฐานเองนะ
วาง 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 เดี๋ยวโอนนะคะ เดี๋ยวโอนพร้อมกันนะคะ ทางกลุ่มนะคะ ค่ะ ตั้งนะโมสามจบค่ะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กล่าวตามข้าพเจ้านะคะ ด้วยอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
ถึงปัจจุบันชาติ ให้ถึงแก่ดวงวิญญาณของญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันหมายถึง พ่อแม่ ปู่ย่าตาทวด และญาติทั้งแปดสาแหรก เมื่อได้รับแล้ว ขอให้ได้โปรด เลื่อนภพ เลื่อนภูมิ ให้สูงขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใด และขอให้ตายาย ได้มีความปลื้มปีติสุข กับการรับประทานอาหารคาวหวาน ให้สมความปรารถนาทุกประการ และขอให้ตายาย จงช่วยเปิดสมบัติในโลกมนุษย์ ให้กับลูกหลานทุกๆ คน ในที่นี้ให้ได้ใช้ในชาตินี้ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ชั่วชีวิต มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป
นะครับ โดยเฉพาะนะครับน้องกองคนนี้นะครับ เด็ก 100 ขวบนะครับ 9 ขวบนะครับ ตั้งใจมารับผู้รับตายายนะครับพี่น้อง นะครับ วันที่ 21 นะครับ แห่รับเลย ก็มาทำสมาคม นะครับ รับแล้วออกนะครับ นะครับ ครับ รับแล้วออกเลยนะครับ นี่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ และนี่คือภาพบรรยากาศของงานบุญประเพณีสารทเดือน 10 ของชาวใต้นะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันมากๆ นะคะ พี่น้องจ๋า งานสารทเดือน 10 นะคะ ถ้าพี่น้องไม่ได้กลับบ้านนะคะ ไปต่างจังหวัดก็มาเที่ยวกันนะคะ ที่สมาคมใหญ่ของเรา สมาคมปักษ์ใต้ ถนนกาญจนาภิเษก เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานครนะคะ งานจัดตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน จนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆ นะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ ทั้งพี่น้องชาวใต้แล้วก็ไม่ใต้ มาเที่ยวกันเยอะๆ เลยนะคะ งานสารทเดือน 10 ยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ กับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมจากทางใต้
ของโรงเรียนบดินทร์เดชา
ต้องมาค่ะ ยิ่งใหญ่มากๆ เลยนะคะ มาเลยค่ะ
กับน้องๆ นักแสดง
กับงานสารทเดือน 10 ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ตั้งอยู่เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานครนะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กับวงดนตรีดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ แล้วก็ทอล์กโชว์โดยดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ รับงานโชว์แล้วก็รับงานร้องเพลงนะคะ ทั่วประเทศค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยกับตลกหน้าใหม่ของวงการที่สวยแล้วก็เซ็กซี่มาก ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม <laughs> นะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียน